ห้า สิ่งที่ต้องรู้ก่อนจะซื้อรองเท้าวิ่ง New Balance ระหว่าง New Balance More V ห้า และ New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ สวัสดีทุกคนนะครับที่ติดตามช่องผมอยู่นะ วันนี้เรามีรองเท้า สอง คู่นะ นั่นคือ New Balance More V ห้า คู่ล่าสุด และอีกคู่หนึ่งคือ New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ คู่ล่าสุดกว่าคู่นี้เนาะคลิปวิดีโอนี้นะครับรองเท้าเนี่ยจะเราได้รับมาจากทาง New Balance Thailand นะครับให้การ support ในเรื่องของตัวรองเท้ามาให้เรารีวิว ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ แต่ทุกคนมั่นใจได้นะครับว่าคลิปวิดีโอนี้หรือคอนเทนต์นี้นะครับมาจากการใช้งานจริง แล้วมาจากความรู้สึกของผมเองทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก่อนจะเริ่มต้นชมคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ วิ่งให้อ้วนนะ ทั้งช่องทางของแฟนเพจ Facebook ช่องทางของ YouTube และช่องทางของ TikTok ใช้ชื่อ Account เดียวกันทั้ง สาม ช่องทางเลย วิ่งไงให้อ้วน ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับ คือรองเท้าสองคู่นี้หลายๆคนก็จะมีคำถามครับว่าเฮ้ยเราจะเลือกซื้อรองเท้าคู่ไหนดี เพราะว่าเทคโนโลยีคล้ายกันหมดเลย แต่มันก็ยังมีจุดที่เขาแตกต่างกันนะ เดี๋ยวเราวันนี้เรา list ออกมาประมาณ ห้า เรื่องหลักๆเนี่ยเพราะรองเท้าสองคู่นี้ครับมีราคา ห้าพันเก้าร้อย หกพัน ตีสัก หกพัน แล้วกันนะ ซึ่งมันเป็นราคาค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์ของเราเนี่ยก็น่าจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าคุณจะเลือกซื้อรองเท้าคู่ไหน อย่างแรกเลยมาดูสเปคก่อน เอาคู่ไหนก่อน คู่มอก่อนไหมรองเท้ามอ วี ห้า ใครที่ยังไม่ดูคลิปรีวิวนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ในช่องเรานะ เราโพสต์ไว้ในช่องเราเรียบร้อยนะครับ อ้าว เรื่องดีไซน์เป็นไง โทนสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ พื้นก็จะเป็นโทนน้ำเงิน แล้วก็มีตัดไม่ใช่ขาวนะครับ จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆเนาะ รองเท้ามอ วี ห้า เนี่ยวางขายเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะในเมืองไทยนะครับ ก็จะมีสีนี้มีสี โอ จี นะ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งสีขาวนะครับ วางขายที่ช็อปของทาง New Balance นะครับ ดีไซน์ทุกคนว่าไง สวยไหม ผมว่าใครเห็นตัว More วี ห้า สะดุดตาอย่างแรกเลยครับ คือพื้นมันหนามากครับ มันหนาแบบหนามากเลยเนาะ ตัว upper ตัวนี้เป็น Engineer Mesh นะครับ ตัวเชือกเป็นเชือกแบบแบนนะครับ ลิ้นรองเท้าก็หนาพอประมาณเนาะ แล้วก็ support ในช่วงของตัวข้อเท้าเนี่ยก็จะเป็นผิวขรุขระประมาณหนึ่งนะ ก็ช่วยในเรื่องของการ support ได้ดีนะครับ ตัวพื้นชั้นกลางก็จะเป็นตัว Face Foam X นะครับ ซึ่งมี Stack Height สูงมากนะครับ Stack Height สูงมาก สี่สิบสี่ มิลนะ แล้วก็จะมี outsole ที่เป็นยางในลักษณะนี้นะครับ ให้มาเต็มมาก ชื่อเขาคือมอเนาะ นี่ให้ทุกคนดูก่อน นี่ มอ ไม่มีใครให้มากกว่านี้แล้วครับ อันนี้ก็เป็นตัวมอเนาะ มาดูตัว New Balance หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ ผมว่าทุกคนเห็นแล้ว สัมผัสได้เลยใช่ไหมว่ามันซิ่งกว่ากัน เห็นไหม เห็นไหม มันคือมอที่บางกว่า หรือหลายๆคนบอกว่า มอมันคือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ที่ยัดโฟมหนาเข้าไป นะทำให้มันหนาขนาดนี้เนาะ มาดูดีไซน์ของตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ ก่อน ให้ทุกคนดูป้าย เห็นไหม นี่นะครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ สีจะเป็นสีน้ำเงินเนวี่แต่จะเข้มกับทางมอนะ มอจะออกแนวโทนอ่อนหน่อย อันนี้จะออกแนวเข้มๆหน่อยนะครับ ตัวพื้นชั้นกลางเนี่ยก็จะเป็นตัว Face Foam X คล้ายๆกับตัวมอครับ แต่ความสูงของเขาเนี่ยมีความสูงที่น้อยกว่าตัวมอเนาะ ตัวมอเนี่ย stack height เขานะตัวเวนโซนเนี่ยสูง สี่สิบสี่ มิล ตัวนี้สูง สามสิบแปด มิลนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะบางลงมาหน่อย เห็นไหม อ่ะให้ดูเอาโซ คล้ายกันไหม ผมว่า ลักษณะการดีไซน์ทุกอย่างคล้ายๆกันหมดเลยเนี่ยตัวลิ้นคล้ายกันตัวเชือกคล้ายกัน แล้วก็ตัวล็อกบริเวณข้อเท้าค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับ สัมผัสของ upper ทั้งสองรุ่นเหมือนกันเลยนะ บอกกันเลยว่าเหมือนกันเลย ทุกอย่างเหมือนกันเลย น่าจะต่างกันที่ตัว Stack Height แต่จริงๆแล้วมันมีอาการต่างหลายๆอย่างนะที่ผมได้ไปลองมาแล้วนะครับ สวยไหม ผมว่ารุ่นนี้มันดูแนวซิ่งๆหน่อย ดูแนวเป็น Daily Trainer มากกว่าเป็นแบบสาย support แนว Max Cushion นะ มันดูออกแนวซิ่งๆหน่อยอะดูบริเวณส้นหน่อย นี่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เห็นไหม ถ้าตัวมอก็จะเป็น อย่างนี้ เห็นไหม ตัวมอก็จะเป็นเขียนว่ามอ โอเคไหมทั้งสองคู่ อ่ะ ลองเทียบ ดีไซน์ทั้งสองข้าง ให้ทุกคนเห็น แล้วก็ดูด้านข้างดูบ้าง ชอบดีไซน์ไหนมากกว่ากันครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ทีนะ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ชอบแบบไหนมากกว่ากัน ผมว่าดีไซน์สองข้าง เหมือนกันเลย ความรู้สึกผมนะ คือคือเขาเขาเหมือนกันเลย เออ คือคือจริงคือเหมือนกันเลย แต่ว่ามันอาจจะต่างในเรื่องของความสูงเนี่ยแหละครับ มาเทียบกันเรื่องแรกก่อนเลย เรื่องแรกที่ผมจะเปิดประเด็นในวันนี้คือเรื่องของตัว midsole เนี่ยครับ ตัว midsole ของตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ กับตัว More วี ห้า ใช้ Face Foam X เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันเลย อ่ะ ให้ทุกคนดูใกล้ๆ Face Foam X เห็นไหมอ่ะ ผมลองกดให้ทุกคนดู ตัวนี้เป็น base ของตัวล่าสุดแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมบีบของตัว More ให้ทุกคนดู ตัว More เนี่ยเราไปวิ่งมาได้สักระยะแล้ว แต่ว่าตัวนี้เพิ่งเริ่ม เพิ่งได้มาแล้วก็เพิ่งเริ่มวิ่งเนาะ feeling แรกเลยนะ คือเรื่องของความนุ่มของตัว Face Foam X ครับ ทุกคนเข้าใจหมดว่า Face Foam X มีความนุ่มมาก แต่อาการนุ่มของ Face Foam X คือนุ่มแล้วมันยวบ ถูกไหม นุ่มแล้วมันยวบมันจม แล้วมันไม่มีแรงส่งกลับ อันนี้คือจุดหนึ่งที่ใครที่ได้ลอง Face Foam X ในตัว New Balance จะรู้สึกเหมือนกันหมดเลย ซึ่งผมก็รู้สึกด้วยเช่นกัน แต่ในตัว More ครับ อาการนุ่มยวบและจมอ่ะ มันหายไป แต่อาจจะต้องลองวิ่งสักระยะหนึ่งก่อนนะครับ สัก เจ็ดสิบ โล แปดสิบ โลเนี่ย เราอาจจะรู้สึกถึงอาการนุ่มและการจม อาการยวบก็เป็นได้นะ อันนั้นเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังทีหลังเนาะ แต่สัมผัสแรกที่ได้ลองไปวิ่ง อาการนั้นมันหายไปครับ firm ขึ้นในนี้อาจจะไม่ได้ firm ขึ้นเหมือนกับแบรนด์อื่น แต่มัน firm ขึ้นกว่าตัวก่อน ตัดภาพมาที่ตัว วี สิบสี่ firm ขึ้นกว่าตัว วี สิบสาม ชัดเจน ชัดเจนหมายความว่าชัดเจนเลย คือ วี สิบสาม เหยียบไปแล้วมันยุบ แล้วมันจม เข้าใจความรู้สึกยุบแล้วมันจมใช่ไหม แต่ตัวนี้เหยียบไปแล้วมันรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่สัมผัสถึงพื้นเลย มันมีชั้นโฟมรองรับอยู่ ผมเลยรู้สึกว่ามัน firm ขึ้น มันแน่นขึ้น แต่สองคู่นี้เนี่ย ฟอร์โฟมมันนุ่มแล้วมันแน่นขึ้นครับ แต่มันมีหนึ่งปัจจัยที่มันทำให้ทั้งสองคู่นี้มันต่างกัน คือเรื่องของขนาดครับ อ่ะ ให้ทุกคนดู ให้ทุกคนเทียบกันดู ผมไม่รู้จะเทียบยังไงอ่ะ อ่ะ ดู ดูเรื่องของขนาด พอ stack height มันต่างกันครับ ความสูง แล้วความ firm ที่มันเกิดขึ้นจากตัว Face Foam X ที่มันมีการอัปเกรดจากรุ่นก่อน มันเลยทำให้ feel ของการเหยียบลงไปแล้วเจอโฟมอะครับ ตัวมอจะรู้สึกมากกว่า อันนี้ผมบอกเลยนะ มอจะรู้สึกมากกว่า ว่าโฟมมัน firm ขึ้นครับ เมื่อเทียบกับตัว วี สิบสี่ ของตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แต่สิ่งหนึ่งที่ วี สิบสี่ ความรู้สึกดีกว่าคือ พอมอเนี่ยมันเหยียบไปแล้วมันรู้สึกว่ามัน firm นะ แต่มันยังมีอาการจมอยู่เนื่องจากขนาดการยุบตัวของตัว midsole เนี่ยมันมีเยอะใช่ไหมครับ แต่พอมันเป็นตัวนี้ครับ เรารู้สึกว่ามันเด้งกลับมาเลย เมื่อเทียบกับตัวก่อน เด้งกลับมาดีขึ้นกว่าตัวก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบนะใครที่ชอบแนวเหยียบแล้ว response กลับการคืนแรงต่างๆนานาเนี่ยผมว่าในตัว วี สิบสี่ ทำได้ดีกว่าตัวมอ มอออกแนวนุ่มไปหน่อยนะถ้าเทียบกับเรื่องขนาดต่างๆนานาเนี่ยผมว่าตัว midsole เนี่ยตัว วี สิบสี่ ทำได้ดีกว่า เรื่องต่อมาครับ แม้ในเรื่องของตัว midsole ต่างๆนานาในเรื่องของอาการ firm ที่มันมีมากขึ้นระหว่างตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ กับตัวมอเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรับให้ได้ครับคือเรื่องของขนาดตัวครับขนาดตัวมันจึงทำให้น้ำหนักตัวของตัวมอ มันมีมากกว่าตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ครับ รองเท้ามอคู่นี้ผมสั่งไซส์มาเป็น สิบสอง ยู เอส นะครับแล้วก็เป็นตัวหน้าเท้าปกติหน้าเท้าดีเนาะแต่ตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ยผมสั่งมาเป็น สิบเอ็ดจุดห้า ยู เอส ซึ่งเป็นหน้าเท้ากว้าง สอง อี ครับตัวมอไซส์ สิบสอง น้ำหนักตัวเขาสำหรับไซส์ผมนะ สามร้อยเจ็ดสิบ กรัมครับ กับขนาดอย่างเงี้ยครับมันทำให้น้ำหนักมันกระโดดขึ้นไป สามร้อยเจ็ดสิบ เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะหนักมากๆในการที่คุณจะใส่ไปวิ่งทำความเร็วหรืออะไรต่างๆนานาเนาะแต่ถ้าคุณสายชิลใส่ออกกำลังกายใส่เดินใส่ Daily Trainer ใส่ All Round ครับรองเท้าคู่นี้อาจจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่มันเหมาะมากๆตัดภาพมาที่ตัวนี้ครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เวอร์ชันล่าสุด วี สิบสี่ น้ำหนักตัวเขาอยู่ที่สามร้อยสี่สิบกรัมครับ น้อยกว่ามออยู่ประมาณสามสิบกรัม คุณคิดว่าไง สามร้อยสี่สิบกรัมสำหรับรองเท้า Daily Trainer ในปัจจุบันเนาะถ้าเทียบปีกาซัสก็อาจจะใกล้เคียงกันที่สามร้อยกว่าๆเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกันนิมบัสเช่นกันก็อาจจะใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเทียบสองคู่นี้คุณก็ลองดูครับ อาการหน่วงเท้าหรืออาการเข้าเท้าในการวิ่งเนี่ยรองเท้าตัวหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ เนี่ยอาจจะเข้าเท้าคุณได้มากกว่าในตัวมอที่มีน้ำหนักตัวที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่กว่าในตัวหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ครับ ข้อสี่ feeling ของการวิ่งรองเท้าสองคู่นี้ครับเอ่อผมอยากจะบอกกับหลายๆคนที่เคยลองหรือมีข้อมูลที่มันฝังใจเกี่ยวกับตัว New Balance ในก่อนหน้านี้เนาะเฮ้ย New Balance มันต้องนุ่มมันนุ่มอ่ะมันยวบอ่ะมันกินแรงมันเหยียบแล้วมันจมพอเหยียบแล้วมันจมมันวิ่งไม่สนุกไงใช่ครับก่อนหน้านี้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมใส่ New Balance มา มอ มอ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ New Balance Fresh Foam หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เริ่มใส่ตั้งแต่ วี สิบเอ็ด วี สิบสอง วี สิบสาม จนมาถึงคู่ปัจจุบัน วี สิบสี่ เราใส่กันมาในลายผลิตของมันเกือบทั้งหมดเลยตั้งแต่เราเริ่มวิ่งมาครับก็ confirm ครับว่ารองเท้า New Balance เนี่ยมันมันนุ่มและมันจมแล้วพอถึงจุดหนึ่งที่โฟมมันหลายคนบอกโฟมมันตายโฟมมันหมดอายุอ่ะมันก็ไม่มีอะไรเลยมันเหยียบไปแล้วเออเหยียบไปคือโฟม อี วี เอ เนาะมันก็หมดอายุครับ มันก็จะมีความแข็งกระด้างเกิดขึ้น มีอาการนุ่มที่มีก็หายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณควรจะเปลี่ยนรองเท้าใหม่ครับ เพราะว่ารองเท้ามันได้หมดอายุการใช้งานไปที่เรียบร้อยแล้ว เพราะโฟมมันหมดอายุเนาะ feeling ในการวิ่ง ของ รองเท้าคู่นี้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ และ More วี ห้า มันเปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนไปยังไง อาการนุ่มอาการจม ที่เกิดขึ้น ในการลองวิ่งมาอย่างคู่นี้วิ่งมาประมาณ สามสิบ โลละ คู่นี้มาวิ่งมาประมาณ ห้า ห้า โล สิบ โลเนี่ย ก็ต้องบอกว่า feeling นั้นมันมันถูกชดเชยด้วยอาการที่มัน firm ขึ้น จากเดิม สัมผัสได้เลยว่า firm ขึ้น มีอาการติดเท้ามากขึ้น มีแรงส่งกลับมามากขึ้น คือรู้สึกได้เลยว่าถ้าเทียบกับ วี สิบสาม อ่ะ เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปอีกตัวหนึ่งเพื่อเทียบ วี สิบสาม ให้ทุกคนได้ชมกันนะ มันมีอาการ firm จากตัวโฟม ไม่ว่าจากสัมผัสจากตัว forefoot เองก็ตาม หรือว่าตัวส้นเท้าเองก็ตามเนี่ย มันรู้สึกว่า มันมี อาการ firm ขึ้นแน่นขึ้นจากตัว midsole ครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลาคุณวิ่ง pace เจ็ดครึ่งคุณเหยียดลงไปเนี่ย ถ้าตัวรุ่นก่อนมันก็จะเหยียบไปแล้วก็มาจึบอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบอ่าคุณก็ต้องยกแรงไปนั่นแหละครับ อาการกินแรงที่ผมกำลังจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้ฟังกันนะ แต่ตัวนี้พอเหยียบไปปุ๊บ มันมีแรงส่ง ขึ้นมาระดับหนึ่งเลย คือมีแรงส่งแบบ พอที่จะให้คุณยกได้ พอให้คุณยกขาได้ครับ เพราะฉะนั้นในตัว หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เนี่ย ในตัว วี สิบสี่ เนาะ ก็มีอาการ firm และแน่นขึ้นมากกว่าเดิม ซึ่งมันคืออะไร มันคือถ้าคุณอาจจะทำ speed กับเขาหน่อย เช่น วิ่งเร็วกว่าเดิมหน่อยนะ จาก pace เดิมที่คุณวิ่งอยู่เป็นประจำเนี่ย รองเท้าคู่นี้มันอาจจะมี feeling ในเรื่องของการติดเท้ามากขึ้น ในเรื่องของการควงเท้ามากขึ้น และไม่เป็นภาระกับคุณ แต่ตัวมอเนี่ยมันมีเรื่องของน้ำหนักตัวที่มันเป็นประเด็นอยู่นะ มันเลยทำให้ อาการที่มันเราเรียกว่ามันเป็นภาระแล้วกันในการที่คุณจะควงขาหรือยกขาต่างๆครับ น้ำหนักตัวมันถ่วงขาไว้นั่นเองครับ แต่สำหรับผมอ่ะผมใช้มอสำหรับการออกไปวิ่งยาว วิ่งยาวโดยที่ไม่สนในเรื่องของความเร็วครับ ผมอาจจะวิ่ง pace แปดอย่างเงี้ยครับ ชิลๆเก็บ endurance ต่างๆ โดยที่อาจจะวิ่ง สอง ชั่วโมงได้ โดยที่ผมฝึกซ้อมนะครับ ใช้น้ำหนักตัวของรองเท้าในใน เรื่องของการพัฒนาในเรื่องของกล้ามเนื้อต่างๆครับ มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราใช้ซ้อมในเรื่องของ endurance ต่างๆ ในการวิ่ง สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงครึ่งหรือนานกว่านั้นนะครับ ในการซ้อมที่เราจะอาจจะไปมาราธอนไปฮาร์ฟมาราธอนครับ เพราะต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเราคงใส่รองเท้าเบาๆ ซ้อมทุกวันไม่ได้ครับ มันเป็นการ spoil เรามากเกินไปเนาะผมจะหารองเท้าแนวอย่างเงี้ยครับ Daily Trainer ที่มีน้ำหนักตัวหน่อย มาใช้สำหรับการซ้อมครับ เพื่อเป็นการพัฒนาขาเราพัฒนาฟอร์มการวิ่งของเรานะครับ ในการเก็บ endurance ในการทำ long run ต่างๆ ผมจะชอบมากเลยในการใส่รองเท้าแบบนี้ออกไปวิ่งแนวนี้ครับ เรื่องสุดท้ายครับ ไม่คุยเรื่องนี้ไม่ได้เพราะว่าน่าจะเป็น อีกหนึ่งส่วนที่ทำให้ คุณตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นครับ สองคู่นี้ราคาขาย หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ ราคาขายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับ ส่วน New Balance More วี ห้า ราคาขาย ราคาขายนะ ราคาป้ายนะ อยู่ที่ หกพัน บาทครับ ราคาต่างกันร้อยเดียว กับการที่คุณจะต้องเลือกรองเท้าสองคู่นี้ครับ ผมมองว่าราคาเท่ากันแล้วกัน อย่าเอาร้อยหนึ่งมาเป็นปัจจัยที่ทำให้มันต่างกันเลยครับ ราคาเท่ากันครับ ถ้าคุณจะต้องเลือกซื้อหนึ่งคู่ครับ หลังจากที่คุณได้ฟัง ห้า สิ่งที่ผมลอง list มาให้ว่ามันน่าจะเหมาะสมสำหรับการซื้อรองเท้าหนึ่งคู่เนาะ ถ้าให้ผมเลือกตอนนี้แล้วเรามีเงินอยู่ หกพัน บาท เพื่อจะซื้อรองเท้าสองคู่นี้นะ เลือกเพียงคู่เดียวเนี่ย ถ้าเป็นผมนะ จากวัตถุประสงค์ของผมเอง เริ่มวิ่ง เริ่มออกกำลังกาย วิ่งลดน้ำหนักต่างๆ ผมเลือก หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ ครับ ผมเลือกคู่นี้เลย เพราะผมมองว่ามันความ all around ของเขาอะครับ การใส่ในทุกๆวัน ใส่ในทุกๆโอกาส หรืออาจจะใส่ในช่วงไปเวทหรือใส่เที่ยวอะไรก็ได้ครับ ผมว่าคู่นี้ค่อนข้างที่จะเหมาะสุดละ แต่ถ้าหากคุณ มีรองเท้าแนวนี้หลายคู่แล้ว หรือคุณวิ่งมาได้สักระยะหนึ่งแล้วครับ คุณมีรองเท้าใส่ซิ่งบ้าง แต่คุณอยากจะหาซื้อรองเท้าที่ ใส่ Recovery นะ ใส่เบาๆ วิ่งเบาๆ หรือใส่เดินต่างๆ ผมว่า More วี ห้า อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ที่ช่วยให้วัน Recovery ของคุณ หรือวันที่คุณใส่สบายๆ หรือใส่เดินสวนสาธารณะอย่างเงี้ยครับ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แบบ เหมาะเลยแหละ การอีกกลุ่มประเภทหนึ่งคือคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะๆครับ ที่กำลังมองหารองเท้าแนว support เยอะๆ support จัดๆ More วี ห้า จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ที่ช่วยในเรื่องของการรองรับแรงกระแทกแบบจัดเต็มมาก รองรับแรงกระแทกดีมาก ผมบอกเลยดีมาก อีกหนึ่งสำคัญในการตัดสินใจของรองเท้าสองคู่นี้ครับ ไม่รู้ใครจะว่าผมไงก็ตามนะ แต่ผมบอกว่า ผมชอบ จบไหม ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ให้ผมทีนะครับ ว่าใครชอบคู่ไหนระหว่าง หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ แล้วก็ตัวมอเนาะ รองเท้าของ New Balance ทั้งสองคู่นี้นะ วางขายเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ช็อปของทาง New Balance นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนจำไม่ได้เหมือนกันว่าอยู่ที่ไหน ที่ช็อปของทาง New Balance นะ ไปดูกันได้นะครับ มีที่ไหนบ้าง มีที่ Central World ชั้นสามนะครับ มี M Sphere ชั้นหนึ่งนะ แล้วก็มีที่ Central ภูเก็ตชั้นสอง แล้วก็มี Central พัทยาชั้นสอง แล้วก็อีกที่หนึ่งคือ Central เชียงใหม่นะครับ ชั้นสอง สามารถสอบถามได้ที่ New Balance Thailand Line Official Account นะครับ ก็แอดไลน์ไปได้เลยนะ New Balance New Balance Thailand นะ เป็น ไลน์ Official ของเขานะครับ ใส่ at at sign ข้างหน้าด้วยก็ลองติดต่อไปทาง New Balance Thailand ดูได้นะครับสำหรับการซื้อรองเท้า สอง คู่นี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับการให้คุณช่วยในการตัดสินใจในการซื้อรองเท้า สอง คู่นี้นะ ฝากทุกคนช่วยกด subscribe และกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ วิ่งไงอ้วนนะ ทั้งช่องทางของ YouTube ช่องทางของแฟนเพจ Facebook แล้วก็ช่องทาง TikTok ใช้ชื่อ Account เดียวกันวิ่งไงอ้วนนะครับ ฝากทุกคนช่วยกันกดติดตามด้วย วันนี้ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามชม วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ ก็ซื้อทั้งสองคู่ไปเลยก็จบ เออ จะมาเลือกทำไม ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว